สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ที จี เอส เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยค่ะ พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง และลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลก และประวัติศาสตร์ไทยค่ะ เอาล่ะค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ไม่ใช่แค่การค้นพบสุสานเดียว แต่การเจอสุสานหลายร้อยแห่งทั่วประเทศจีนในช่วงเวลาที่แบบไล่เลี่ยกันเลย แหล่งข้อมูลของเราวันนี้มาจากทั้งรายงานข่าวหลายฉบับ แล้วก็ข้อมูลจากนิทรรศการพิพิธภัณฑ์ ซึ่งทั้งหมดชี้ไปที่การค้นพบที่น่าทึ่งมากๆค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการเจาะลึกว่าสุสานโบราณเหล่านี้ที่บางแห่งอายุเกิน สองพัน ปีกำลังเปิดเผยความลับอะไรเกี่ยวกับชีวิต ความเชื่อ แล้วก็ความรุ่งเรืองของอารยธรรมจีนโบราณให้เราได้รู้กัน
ใช่เลยครับ แล้วเอ่อความน่าตื่นเต้นของมันคือ การค้นพบที่กระจายตัวแบบนี้ มันไม่ใช่แค่การขุดเจอวัตถุโบราณสวยๆ ชิ้นสองชิ้นนะครับ แต่มันเหมือนการที่เราได้จิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่ๆ มาต่อภาพประวัติศาสตร์พร้อมกันทีเดียวหลายร้อยชิ้นเลย มันทำให้เราเข้าใจได้เลยว่าสังคมยุคนั้นมีโครงสร้างยังไง เขามีความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายลึกซึ้งแค่ไหน แล้วที่สำคัญเลยคือเสถียรภาพทางการเมือง มันส่งผลต่อการใช้ชีวิต และแม้กระทั่งการตายของผู้คนยังไงบ้าง
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่สเกลของการค้นพบก่อนเลยดีกว่าค่ะ เพราะตัวเลขมันโหมันมหาศาลจนน่าตกใจจริง ๆ อย่างที่แรกเลยในมณฑลซานซีทางตอนเหนือ พบสุสานมากถึง สี่ร้อยสี่สิบห้า แห่งค่ะ อายุเก่าแก่ย้อนไปถึงสมัยจ้านกัว หรือ Warring States Period ที่รบกันดุเดือดเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน ในนั้นมีโบราณวัตถุอีกกว่า เจ็ดร้อย ชิ้น ทั้งเครื่องสำริด เครื่องปั้นดินเผา หยก คือมาครบเลยค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ที่เดียวนะครับ ที่มณฑลอานฮุยทางตะวันออกก็เจอกลุ่มสุสานคู่ผู่อีก เจ็ดสิบห้า แห่ง อายุก็ไล่เลี่ยกันเลยครับ ตั้งแต่สมัยจ้านกวอถึงราชวงศ์ฮั่น เจอวัตถุไปอีกกว่า สามร้อย ชิ้น ถึงแม้เออหลายแห่งจะถูกโจรปล้นไปบ้างแล้ว แต่สิ่งที่เหลืออยู่ก็ยังให้ข้อมูลมหาศาลเลย
แล้วที่น่าสนใจคือมันไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่ในแผ่นดินใหญ่ ที่เมืองทูฟาน เขตซินเจียง ซึ่งอยู่ใกล้กับเส้นทางสายไม้ในตำนาน ก็พบบุรีสถานหรือ Necropolis ขนาดใหญ่ มีสุสานอีกกว่า สองร้อย แห่ง แต่ลักษณะต่างออกไป เป็นเนินดินทรงกลม หรือสี่เหลี่ยมที่ก่อด้วยหิน ซึ่งคาดกันว่าเป็นของชนเผ่าเร่ร่อนค่ะ
ใช่ครับ คือการที่การค้นพบสามแห่งนี้ที่อยู่ห่างกันคนละมุมของประเทศ ในเวลาไล่เลี่ยกันมันเหมือนกับการเจอเมืองปอมเปอีสามเมืองพร้อมกันเลยนะ มันเปลี่ยนสเกลความเข้าใจของเราจากจุดเป็นภาพใหญ่ในทันที เราเห็นตั้งแต่สุสานของขุนนางชั้นสูงในที่ราบภาคกลาง ที่เต็มไปด้วยของหรูหรา ไปจนถึงสุสานเรียบง่ายของชนเผ่าเร่ร่อนตามแนวชายแดน แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ ไม่ว่าวัฒนธรรมจะต่างกันแค่ไหน พวกเขากลับมีความเชื่อบางอย่างร่วมกันอย่างเหนียวแน่น เกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย ซึ่งสะท้อนผ่านการสร้างบ้านหลังสุดท้ายนี่แหละครับ
อืม ซึ่งความเชื่อที่ว่านั้นดูจะไปถึงจุดสูงสุดในสมัยราชวงศ์ฮั่นเลยใช่ไหมคะ ที่พวกเขาไม่ได้แค่เตรียมของไปใช้ แต่แทบจะยกไลฟ์สไตล์ทั้งหมดตามลงไปในสุสานเลย
ถูกต้องเลยครับ แนวคิดหลักของราชวงศ์ฮั่นคือ สุสานไม่ใช่แค่หลุมศพ แต่มันคือวังหลังความตาย ที่ต้องสะดวกสบายและหรูหรา ไม่ต่างจากตอนมีชีวิตอยู่ และคำว่าทุกอย่าง นี่คือทุกอย่างจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่ของจำลองเชิงสัญลักษณ์ แต่เป็นของที่ใช้งานได้จริงครับ
นี่คือจุดที่มันสนุกมากเลยค่ะ อย่างแรกที่เห็นในแหล่งข้อมูลแล้วต้องขยี้ตาเลยคือ หม้อไฟ ห้า ช่อง หรือ Ding Cauldron คือปกติเราจะเห็นภาชนะสำริดแบบนี้ในฐานะของประกอบพิธี แต่ชิ้นที่เจอนี่คือหม้อไฟสำหรับปาร์ตี้ของจริงเลย มีช่องแบ่ง ห้า ช่อง หมายความว่าสามารถกินซุปได้ ห้า รสชาติพร้อมกัน นี่มันปาร์ตี้หม้อไฟ สองพัน ปีชัดๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นว่าเรื่องอาหารการกินเป็นความสุขที่ต้องเอาตามไปด้วย แม้จะตายไปแล้ว หรืออย่างภาชนะตักไวน์ที่ดูเผินๆเหมือนทัพพีธรรมดา แต่การออกแบบภายในมันซับซ้อนมาก มันใช้หลักการของการลักน้ำหรือไซโฟนที่โรงบ่มไวน์สมัยใหม่ยังใช้กันอยู่เลย เพื่อตักไวน์โดยไม่ให้กากตะกอนปนขึ้นมาด้วย นี่คือวิทยาศาสตร์ประยุกต์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยครับ
แต่ที่ทึ่งที่สุดเลยนะคะ คือโคมไฟไร้ควันค่ะ ลองนึกภาพชีวิตกลางคืนสมัยก่อนที่ต้องจุดตะเกียงน้ำมัน ควันต้องคลุ้งไปทั้งห้องแน่ๆ แต่คนสมัยฮั่นออกแบบโคมไฟให้มีท่อโค้งนำควันจากการเผาไหม้ทั้งหมดลงไปดักจับในน้ำที่อยู่ด้านล่างของโคมทำให้ไม่มีควันรบกวนเลย แถมยังออกแบบให้มีแผ่นกั้นแสงที่เลื่อนเปิดปิดได้ เพื่อปรับทิศทางและความสว่างของแสงได้อีก นี่มันนวัตกรรมที่เปลี่ยนวิถีชีวิตยามค่ำคืนไปเลยนะ
ความล้ำสมัยมันไปไกลกว่านั้นอีกครับ แม้แต่เรื่องสุขอนามัย ในสุสานมีการพบแบบจำลองห้องน้ำซึ่งเป็นส้วมแบบนั่ง มีที่พักแขน มีพนักพิงพร้อมสรรพ และที่น่าทึ่งที่สุดคือ มันมีระบบท่อที่เชื่อมต่อโดยตรง เมื่อใช้น้ำราด สิ่งปฏิกูลจะถูกชำระล้างลงท่อระบายน้ำไปเลย นี่คือระบบสุขาภิบาลที่ทันสมัยอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับยุค สองพัน ปีก่อน
โอ้โห นอกจากเทคโนโลยีสุดล้ำแล้ว ของในสุสานยังบอกเล่าเรื่องราวส่วนตัวที่ซึ้งมากๆได้ด้วย อย่างตะขอเข็มขัดชิ้นหนึ่งที่ถูกเรียกว่าอย่าลืมฉันค่ะ เป็นตะขอเงินรูปมังกรที่ออกแบบมาให้แยกเป็นสองชิ้นได้พอดี แต่ละชิ้นสลักคำว่าฉางอู่เซียงหวัง ซึ่งแปลตรงตัวว่า อย่าได้ลืมเลือนกันซ่อนไว้ด้านใน สันนิษฐานกันว่าเป็นของขวัญแทนใจระหว่างกษัตริย์กับสนมคนโปรด เหมือนเป็นเครื่องรางแห่งความรักที่พกติดตัวไว้ พอใครคนหนึ่งจากไป ก็ฝังอีกครึ่งหนึ่งตามลงไปด้วย โรแมนติกมากเลยค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีการค้นพบที่สะท้อนอีกแง่มุมของความเชื่อส่วนตัว นั่นคือองคชาตจำลองที่ทำจากสำริดซึ่งพบในสุสานของขุนนางชายครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือ พื้นผิวของมันขัดมันวาวมาก ซึ่งเป็นร่องรอยที่บ่งบอกว่าผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนาน ไม่ใช่ของที่สร้างขึ้นใหม่เพื่อการฝังเท่านั้น สิ่งนี้สะท้อนความเชื่อในลัทธิเต่าเรื่อง ศาสตร์แห่งห้องนอน ที่มองว่าการมีเพศสัมพันธ์อย่างถูกวิธี ไม่ใช่แค่เรื่องความสุข แต่เป็นหนทางนำไปสู่สุขภาพที่แข็งแรงและอายุที่ยืนยาว เป็นการบำรุงพลังชีวิตครับ
พอฟังแบบนี้แล้วมันเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะว่า ของแต่ละชิ้นมันไม่ใช่แค่โบราณวัตถุที่ตั้งโชว์เฉยๆ แต่มันคือชิ้นส่วนของชีวิตคนจริง ๆ
ใช่ครับ และของใช้เหล่านี้มันลบภาพคนโบราณที่งมงายออกไปหมดเลย พวกเขาไม่ได้แค่เตรียมตัวไปโลกหน้าด้วยพิธีกรรม แต่กำลังออกแบบและวางระบบชีวิตหลังความตายด้วยหลักฟิสิกส์และวิศวกรรม ตั้งแต่การควบคุมควันไฟ ไปจนถึงระบบประปาในห้องน้ำ มันคือการยืนยันว่าความตายสำหรับพวกเขาไม่ใช่จุดจบที่น่ากลัว แต่เป็นแค่การย้ายบ้านที่ต้องสะดวกสบายและมีความสุขเหมือนเดิมทุกประการ
และถ้าพูดถึงการย้ายบ้านไปสู่โลกหน้า มีอีกสิ่งหนึ่งที่คนสมัยฮั่นให้ความสำคัญอย่างสูงสุดเพื่อรับประกันความปลอดภัย นั่นก็คือหยกใช่ไหมคะ ที่เชื่อกันว่ามีพลังในการรักษาสภาพร่างกายให้คงอยู่ตลอดไป
ใช่ครับ ความเชื่อนี้ทรงพลังมากจนก่อให้เกิดสิ่งที่น่าอัศจรรย์อย่างชุดหยกหรือเจดซูท มันคือชุดที่ร้อยเรียงขึ้นจากแผ่นหยกที่เจียระไนอย่างประณีตนับพันชิ้น แล้วใช้เส้นด้ายที่ทำจากโลหะมีค่าต่างๆ มาถักร้อยเข้าด้วยกัน ซึ่งชนิดของด้ายก็จะบ่งบอกสถานะของผู้ตาย ถ้าเป็นจักรพรรดิจะใช้ด้ายทองคำถ้าเป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง ก็จะใช้ด้ายเงิน หรือทองแดงลดหลั่นกันไป
แค่ชุดหยกก็ว่าอลังการแล้วนะคะ แต่ยังมีเกราะป้องกันชั้นสุดท้ายอีก นั่นคือโลงหยกหรือ jade coffin โลงศพที่สร้างจากแผ่นหยกล้วนๆ ประมาณ พันห้าร้อย ชิ้น เป็นการปกป้องร่างกายแบบ double เลยทีเดียว
แต่เรื่องโลงหยกนี่แหละครับ ที่มีประเด็นซ้อนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งในวงการโบราณคดีเรียกว่า ความขัดแย้งเรื่องโลงหยก หรือ Coffin Controversy เรื่องของเรื่องคือโลงหยกที่ถูกขุดค้นพบในยุคแรก ๆ เมื่อหลายสิบปีก่อน ถูกนักโบราณคดีในตอนนั้นประกอบขึ้นใหม่ โดยเอาแผ่นหยกไว้ด้านนอกของโครงไม้ เพราะมันดูสวยงามและสมฐานะเวลาจัดแสดงครับ
เดี๋ยวนะคะ ฟังดูเหมือนการตัดสินใจด้วยใช้ความรู้สึกว่ามันควรจะเป็นแบบนั้น
ใช่ครับ แต่พอมีการขุดค้นเพิ่มเติมในยุคหลังกับมีหลักฐานใหม่ที่ชี้ว่า แผ่นหยกควรจะบุอยู่ด้านในของโลง เพื่อให้หยกสัมผัสกับร่างกายโดยตรงตามความเชื่อเรื่องการปกป้อง
อ้าว
นี่เลยเกิดการถกเถียงกันใหญ่เลย ว่าการประกอบโลงครั้งแรก ๆ นั้นอาจจะผิดพลาด หรือมันอาจจะเป็นความแตกต่างทางวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่ หรืออาจจะขึ้นอยู่กับยศของผู้ตายก็เป็นได้ครับ
เดี๋ยวนะคะ แสดงว่ามีความเป็นไปได้ที่ของจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ที่เราเคยเห็น อาจจะถูกประกอบผิดมาตลอดแล้วคะเนี่ย แล้วการแก้ไขมันทำได้ยากแค่ไหน มันมีผลกระทบอะไรบ้างกับการตีความวัตถุชิ้นอื่น ๆ ที่เคยเจอมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
สมัยใหม่เลยครับ คือการยอมรับว่าความรู้ไม่ใช่สิ่งตายตัว การแก้ไขทำได้ แต่ซับซ้อนมาก เพราะมันไม่ใช่แค่การรื้อและประกอบใหม่ แต่มันคือการทบทวนสมมุติฐานทั้งหมดที่เคยสร้างขึ้นมา มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลยครับทำให้นักโบราณคดีต้องกลับไปดูบันทึกการขุดค้นเก่าๆของสุสานอื่น เพื่อหาเบาะแสว่ามีร่องรอยอะไรที่อาจถูกมองข้ามไปบ้าง มันแสดงให้เห็นว่าประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องที่เขียนจบแล้ว แต่เป็นบทสนทนาที่ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ เมื่อเรามีข้อมูลใหม่ๆเข้ามา
โห ฟังดูเหมือนงานนักสืบที่ไม่เคยมีวันจบสิ้นเลยนะคะ ต้องคอยหาหลักฐานใหม่ๆ มาหักล้างหรือสนับสนุนทฤษฎีเดิมอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ถ้าเราลองถอยออกมามองภาพที่ใหญ่ขึ้นอีก การค้นพบสุสานจำนวนมากแบบนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ภาพรวมของจีนได้บ้างคะ
มันบอกได้เยอะมากครับ มีงานวิจัยที่น่าสนใจชี้ว่าจำนวนและความสมบูรณ์ของสุสานที่พบในแต่ละยุคสมัย สามารถใช้เป็นดัชนีชี้วัดเสถียรภาพของยุคนั้นๆ ได้เลย
ดัชนีชี้วัดเสถียรภาพ หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าในยุคสมัยที่บ้านเมืองสงบสุข มีเสถียรภาพทางการเมือง และเศรษฐกิจรุ่งเรือง อย่างช่วงราชวงศ์ฉิน ฮั่น หรือช่วงปลายราชวงศ์หยวน หมิง ชิง เราจะพบสุสานที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ และยิ่งใหญ่เหลือรอดมาถึงปัจจุบันจำนวนมาก เพราะผู้คนมีทรัพยากร มีความมั่งคั่ง และมีความสงบสุขพอที่จะลงทุนกับชีวิตหลังความตายของตัวเองและครอบครัวได้อย่างเต็มที่ แต่ในทางกลับกัน ในยุคที่วุ่นวาย เต็มไปด้วยสงคราม อย่างยุคห้าราชวงศ์ เรากลับพบสุสานน้อยมาก เพราะตอนนั้นแค่จะเอาชีวิตรอดในแต่ละวันก็ยากแล้ว คงไม่มีใครมีกระจิตกระใจจะมาสร้างสุสานใหญ่โตหรอกครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าความมั่นคงในชีวิตจริง ส่งผลโดยตรงต่อการวางแผนชีวิตหลังความตาย ถ้าปัจจุบันยังไม่แน่นอน อนาคตในโลกหน้าก็คงถูกลดความสำคัญลงไป
ถูกต้องครับ และไม่ใช่แค่เรื่องเวลา แต่ภูมิศาสตร์ก็มีส่วนสำคัญมาก บริเวณที่เป็นที่ราบลุ่มอันอุดมสมบูรณ์ อย่างที่ราบเฉิงตูเฉิงชิง จะเป็นแหล่งที่พบสุสานหนาแน่นเป็นพิเศษ เพราะเป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานและทำการเกษตร เมื่อผู้คนลงหลักปักฐานได้อย่างมั่นคง ก็ย่อมทิ้งร่องรอยทางประวัติศาสตร์ไว้มากกว่าพื้นที่แห้งแล้ง หรือเป็นภูเขาสูงชัน
และร่องรอยที่ทิ้งไว้ก็ไม่ได้มีแค่วัตถุสิ่งของ แต่บางครั้งสิ่งที่เจอก็สามารถเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์วรรณกรรมไปอย่างสิ้นเชิง เหมือนการค้นพบห้องสมุดในสุสานของไฮหุนโห นี่คือการค้นพบที่สั่นสะเทือนวงการเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะในสุสานนั้นไม่ได้เจอแค่ทองคำหรือหยก แต่เจอม้วนตำราไม้ไผ่จำนวนมหาศาล ซึ่งก็คือหนังสือในสมัยโบราณนั่นเอง และเนื้อหาในนั้นก็ไม่ใช่บันทึกธรรมดา
มันคือคัมภีร์ระดับชาติเลย อย่างแรกคือคัมภีร์ซือจิงหรือ The Book of Songs ซึ่งเป็นตำราเพลงที่เก่าแก่ที่สุดของจีน เขาเจอฉบับที่สมบูรณ์เป็นครั้งแรกที่มาจากยุคฉินฮั่นเลย และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือการค้นพบคัมภีร์หลุนอวีหรือ The Analects ของขงจื้อ แต่เป็นฉบับของแคว้นฉี ซึ่งมีความแตกต่างจากฉบับมาตรฐานที่เราใช้ศึกษากันอยู่ในปัจจุบันอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ
ประเด็นเรื่องฉบับแคว้นฉีนี้สำคัญมากครับ เพราะมันทลายความคิดที่ว่าคำสอนของขงจื้อมีเพียงเวอร์ชั่นเดียวที่ถูกต้อง มันแสดงให้เห็นว่าในอดีตเคยมีคำสอนของขงจื้อหลายสำนัก ที่ถูกตีความและส่งต่อแตกต่างกันไป การค้นพบนี้มันเหมือนกับการได้เจอต้นฉบับ หรือเวอร์ชันร่างของคัมภีร์คลาสสิกที่เคยคิดว่าสูญหายไปตลอดกาลแล้ว มันเป็นการเติมเต็มช่องว่างทางประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ ที่อาจมีค่ามากกว่าสมบัติทั้งหมดในสุสานรวมกันเสียอีกครับ
จริงด้วยค่ะ สรุปแล้วการค้นพบสุสานจำนวนมหาศาลทั่วประเทศจีนครั้งนี้ มันเหมือนการเปิดหน้าต่างบานใหม่ ให้เรามองเห็นอดีตได้ชัดเจนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ตั้งแต่รายละเอียดเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวันอย่างการกินหม้อไฟ การออกแบบโคมไฟเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไปจนถึงความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่หล่อหลอมอารยธรรม และการค้นพบต้นฉบับคัมภีร์ที่เปลี่ยนความเข้าใจของเราไปเลย
ใช่ครับ แต่มันก็ทิ้งคำถามที่ลึกซึ้งไว้ให้เราขบคิดต่อนะครับ สุสานเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นด้วยความตั้งใจที่จะให้เป็นที่พำนักสุดท้ายอันเป็นส่วนตัวและเป็นนิรันดร์ของผู้วายชน แต่ในวันนี้คุณค่ามหาศาลของมันกลับมาจากการที่มันถูกเปิดออกสู่สาธารณะ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ การที่เราเข้าไปรบกวนการพักผ่อนชั่วนิรันดร์ของพวกเขา เพื่อแสวงหาความรู้ถือเป็นสิ่งที่เหมาะสมหรือไม่ และเราจะสร้างสมดุลระหว่างการปกป้องมรดกทางวัฒนธรรม กับความปรารถนาที่ไม่สิ้นสุดของมนุษย์ ที่จะทำความเข้าใจรากเหง้าของตัวเองได้อย่างไร นี่คือคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนครับ
สำหรับวันนี้เวลาของ ที จี เอส เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ